ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้านราธิวาสพรรคประชาชาติขอเป็นส่วนหนึ่งในการอภิปรายพิจารณา วาระรับทราบ นะครับเกี่ยวกับนโยบายการบริหารการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบเห็นนโยบายที่เป็นลายลักษณ์อักษรนี่นะครับสวยหรูมากครับถ้อยคำนโยบายการแก้ปัญหาถ้าเป็นไปตามลายลักษณ์อักษรที่ได้มีการกำหนดแผนหรือถึงสภาพปัญหาที่อ่านแล้วมีความรู้สึกว่า ท่านเข้าใจสภาพปัญหาดีแต่ปัญหาสำคัญทำไมยังต้องพูดวันนี้ก็ยังต้องพูดเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่หลายเรื่องไม่ได้รับการแก้ไข นั่นหมายความว่า ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ดูเสมือนว่าทางฝ่ายรัฐรู้ปัญหาแต่ปัญหาสำคัญก็คือการนำนโยบายปฏิบัติให้เกิดผลนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดท่านทำนายล่วงหน้าว่าจะทำนู่นทำนี่ล่วงหน้าบางเรื่องอาจจะใช่ครับแต่บางเรื่องต้องปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ นะครับผมไม่อยากให้แผนยุทธศาสตร์เนี่ยมันมัดตายตัวพอเสนอคณะรัฐมนตรีแล้วแผนการดำเนินงานก็ต้องเป็นไปตามนั้นในเรื่องการศึกษาท่านก็บอกว่าการศึกษาต่ำมาทุกครั้งท่านก็เข้าใจนะครับว่าการศึกษาในสามจังหวัด มีทั้งสายสามัญและก็สายศาสนามีทุกครั้งนะครับเหมือนเข้าใจปัญหาแต่เวลาดูแผนงานการดำเนินงานแผนยุทธศาสตร์ที่จะแก้ปัญหาตอบโจทย์หรือพูดง่ายๆเกาให้ถูกที่คันเนี่ยเพื่อยกระดับการศึกษาให้คนในพื้นที่มีการศึกษาลดปัญหาความขัดแย้งปรากฏว่าการศึกษาในพื้นที่ก็เหมือนเดิมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแผนการดำเนินงานก็ไม่มีการแก้ไขยกตัวอย่างอะไรครับโรงเรียนตาริกาสอนศาสนาอิสลามอยู่ภายใต้มัสยิด มัสยิดอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยแต่ส่งสมชไปคุมนั่นคือกระทรวงสาธารณเท่ากับว่าโรงเรียนตาริกาอยู่ภายใต้ควบคุมสองกระทรวงกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณมีที่ไหนล่ะครับแต่ไม่มีงบประมาณงบประมาณไม่มีอาคารเรียนคนมาเลมาเขาบอกว่านี่หรือสถานที่การศึกษาของคนสามจังหวัดคนมาลายูเมื่อไหร่ล่ะครับแผนงานที่จะสนับสนุนอย่างจริงจังมีเกือบเป็นสิบแห่งครับกั้นห้องเรียนไม่มีกั้นแล้วครับชั้นนี้เรียนชั้นนี้ที่เรียนติดติดกันก็ได้ยินหมดครูผู้สอนก็เหมือนกันนะครับค่าตอบแทน สองพันห้าร้อย บาทแบ่งกันเจ็ดคนอย่างนี้เลยครับแผนงานต้องการแก้ปัญหานี่คือโจทย์สำคัญที่ต้องแก้นี่คือสิ่งสำคัญที่สมช.ต้องดำเนินการเขียนอย่างนี้มาตลอดแต่ท่านไปดูครับทุกปี งานมัสยิดหาทุนหารายได้ซ่อมแซมมัสยิดทุกปีมีจำนวนเป็นร้อยมัสยิดก็ไม่ได้รับการแก้ไขเหมือนกับว่ารู้ปัญหาแต่ไม่ทำสำคัญที่สุดท่านเสนอแผนสมช.เสนอแผนไปยังครม.แต่เวลาครม.จะนำไปปฏิบัติก็เรียกทหารเรียกกรมน.มาถาม ยกตัวอย่างการยกเลิกพรกที่ผ่านมาการยกเลิกพรกที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าสมช.เองเสนอให้มีการยกเลิกมากกว่าสามอำเภอแต่สุดท้ายนะครับประธานกบช.ก็ไปฟังทหาร สิ่งที่ผมสะท้อนให้เห็นว่า เวลาปฏิบัติจริงนะครับแผนของสมชเสนอรัฐมนตรีแต่รัฐมนตรีบางทีไม่ฟังสมช กลับไปฟังหน่วยงานปฏิบัติซึ่งมีมุมมองที่ต่างกัน ผมก็เลยอยากฝากทางสมชนะครับแผนยุทธศาสตร์อยากให้ท่านปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์
ต่อไปเป็นท่านกมลศักดิ์ ลีวาเมาะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้านราธิวาส ประกอบด้วยอำเภอบาเจาะอำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในเขตพื้นที่ตามที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการอภิปรายพิจารณา วาระรับทราบ นะครับเกี่ยวกับนโยบายการบริหารการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ตามที่ผู้ชี้แจงได้ชี้แจงว่าในมาตราสี่ต้องมาชี้แจงต่อสภาสามปีครั้ง ท่านประธานที่เคารพ เรื่องปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมพูดมาโดยตลอดพูดทุกครั้งที่มียติเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อ่านนโยบายของ รัฐบาล ของทางสมช ทางสภาความมั่นคง มาโดยตลอด พบเห็นนโยบายที่เป็นลายลักษณ์อักษรนี่นะครับ สวยหรูมากครับ ถ้อยคำนโยบายการแก้ปัญหาถ้าเป็นไปตามลายลักษณ์อักษรที่ได้มีการกำหนดแผนหรือถึงสภาพปัญหาที่อ่านแล้วมีความรู้สึกว่าท่านเข้าใจสภาพปัญหาดี แต่ปัญหาสำคัญทำไมยังต้องพูดวันนี้ก็ยังต้องพูดเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุกครั้งที่มียติเกี่ยวกับเรื่องนี้ สมาชิกหลายท่านที่อยู่ในพื้นที่ก็ลุกขึ้นมาพูดลุกขึ้นมาเสนอแนะ แต่หลายเรื่องไม่ได้รับการแก้ไข นั่นหมายความว่า ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ดูเสมือนว่าทางฝ่ายรัฐรู้ปัญหา แต่ปัญหาสำคัญก็คือการนำนโยบาย ปฏิบัติ ให้เกิดผล นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าดูตามรายงานของท่านนี้นะครับ แผนยุทธศาสตร์ปัญหาสามจังหวัดนี้นะครับผมไม่อยากให้เป็นเรื่องของหมอดู อยากให้มีการปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าท่านทำนายล่วงหน้าว่าจะทำนู่นทำนี่ล่วงหน้าบางเรื่องอาจจะใช่ครับ แต่บางเรื่องต้องปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ นะครับผมไม่อยากให้แผนยุทธศาสตร์เนี่ยมันมัดตายตัวพอเสนอคณะรัฐมนตรีแล้วแผนการดำเนินงานก็ต้องเป็นไปตามนั้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดปัญหาบางประการ ผมอภิปรายหลายครั้งอ่านรายงานก็หลายครั้ง ในเรื่องการศึกษาท่านก็บอกว่าการศึกษาต่ำมาทุกครั้ง ท่านก็เข้าใจนะครับว่าการศึกษาในสามจังหวัด มีทั้งสายสามัญและก็สายศาสนามีทุกครั้งนะครับเหมือนเข้าใจปัญหา แต่เวลาดูแผนงานการดำเนินงาน แผนยุทธศาสตร์ที่จะแก้ปัญหาตอบโจทย์หรือพูดง่ายๆเกาให้ถูกที่คันเนี่ย เพื่อยกระดับการศึกษาให้คนในพื้นที่มีการศึกษาลดปัญหาความขัดแย้ง ปรากฏว่ายังไงครับ การศึกษาในพื้นที่ก็เหมือนเดิม กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแผนการดำเนินงานก็ไม่มีการแก้ไขยกตัวอย่างอะไรครับ โรงเรียนตาริกาสอนศาสนาอิสลามอยู่ภายใต้มัสยิดมัสยิดอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทย แต่ ส่งสมชไปคุมนั่นคือกระทรวงสาธารณเท่ากับว่าโรงเรียนตาริกาอยู่ภายใต้ควบคุมสองกระทรวงกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณมีที่ไหนล่ะครับ แต่ไม่มีงบประมาณ เมื่อเช้าท่านสมมุติเบญจลักษ์ ก็ได้หารือต่อที่ประชุมแห่งนี้เสนอต่อท่านประธานให้มีหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขเรื่องเหล่านี้ และผมก็พูดมาตลอดพรรคประชาชาติเราส่งเสียงเรื่องนี้มาตลอด หวังว่าจะได้เห็นแผนงานแผนยุทธศาสตร์ที่จะทำในอนาคตแต่สุดท้ายก็เหมือนเดิม งบประมาณไม่มี นะครับ อาคารเรียน คนต่างชาติเหมือนที่ท่านสมมุติพูดเมื่อเช้าคนมาเลมาเขาบอกว่านี่หรือสถานที่การศึกษาของคนสามจังหวัดคนมาลายู เมื่อไหร่ล่ะครับแผนงานที่จะสนับสนุนอย่างจริงจัง ท่านประธานครับถ้าท่านประธานไปสามจังหวัดบ้านผมผมจะชี้ให้ดูมีเกือบเป็นสิบแห่งครับ กั้นห้องเรียนไม่มีกั้นแล้วครับ ชั้นนี้เรียนชั้นนี้ที่เรียนติดติดกันก็ได้ยินหมด ครูผู้สอนก็เหมือนกันนะครับค่าตอบแทน สองพันห้าร้อย บาทแบ่งกันเจ็ดคน อย่างนี้เลยครับแผนงานต้องการแก้ปัญหานี่คือโจทย์สำคัญที่ต้องแก้นี่คือสิ่งสำคัญที่สมช.ต้องดำเนินการ นะครับ อีกหลายเรื่องหลายประเด็นเวลาน้อยครับในประเด็นการศึกษาผมพยายามจะไปเรื่อยๆว่าแผนงานการแก้ไขปัญหาอย่างให้ตรงกับสภาพปัญหาเหมือนที่ท่านทราบ ในนี้นะครับรายงานการศึกษาของท่านก็เหมือนกันการดำเนินการต่างๆว่าจะสนับสนุนด้านศาสนาจะบำรุงทำนุสนับสนุนการทำนุบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถาน เขียนอย่างนี้มาตลอด แต่ท่านไปดูครับทุกปี งานมัสยิดหาทุนหารายได้ซ่อมแซมมัสยิด ทุกปีมีจำนวนเป็นร้อยมัสยิด ก็ไม่ได้รับการแก้ไข เหมือนกับว่ารู้ปัญหา แต่ไม่ทำ และมันจะแก้ได้ยังไง ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมเองพรรคประชาชาติก็ต้องลุกขึ้นมาพูดอย่างนี้ครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง สำคัญที่สุดท่านเสนอแผนสมชเสนอแผนไปยังครม.แต่เวลาครม.จะนำไปปฏิบัติก็เรียกทหารเรียกกรมนมาถาม ยกตัวอย่าง การยกเลิกพรกที่ผ่านมา การยกเลิกพรกที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าสมชเองเสนอให้มีการยกเลิกมากกว่าสามอำเภอ เท่าที่ทราบอาจจะมีถึงหกอำเภอ อยู่ในเขตบ้านผมด้วยบาเจาะ แต่สุดท้ายนะครับ ประธานกบชก็ไปฟังทหาร ไปฟังกรมนโดยเอาสถิติเป็นตัววัด ว่าเขตศรีสาครที่ยกเลิกไปแล้วมาเพิ่ม เดี๋ยวถ้าเกิดเหตุภัยขึ้นมา ก็ไม่สามารถป้องกันได้ท่านไม่ลืมอย่าลืมนะครับว่าท่านยังมีพรกกฎพรบกฎอัยการศึกอีกฉบับ สิ่งที่ผมสะท้อนให้เห็นว่า เวลาปฏิบัติจริงนะครับแผนของสมชเสนอรัฐมนตรีแต่รัฐมนตรีบางทีไม่ฟังสมช กลับไปฟังหน่วยงานปฏิบัติซึ่งมีมุมมองที่ต่างกัน ผมก็เลยอยากฝากทางสมชนะครับแผนยุทธศาสตร์อยากให้ท่านปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ กระบวนการสันติภาพเมื่อวานท่านมาชี้แจงในกรรมาธิการวิสามัญ ท่านบอกว่าการกระบวนการพูดคุยสันติภาพไม่สำเร็จเจ็ดประการ ท่านลองเสนอสิครับ เจ็ดประการที่ไม่สำเร็จกับกระบวนการพูดคุยขออนุญาตนิดหนึ่งครับท่านประธานครับ ลองเสนอเป็นแผนงานยุทธศาสตร์สิครับในกระบวนการสันติภาพซึ่งกระบวนการสันติภาพก็อยู่ในแผนยุทธศาสตร์ แต่ไม่มีการนำเสนอแผนงานที่จะให้ประสบความสำเร็จ ตามที่ท่านได้ชี้แจงต่อกรรมาธิการเมื่อวาน นี่ต่างหากคือสาระสำคัญของแผนงานเพื่อจะพัฒนาเพื่อจะให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความสงบสุข เมื่อวานท่านก็เสนอว่าถ้าจะให้สำเร็จต้องมีพรบกระบวนการสันติภาพเสนอเข้าสู่สภาสภานิติบัญญัติต้องมีส่วนร่วมต้องมีบทบาทมากกว่านี้ก็ไม่มีในแผนงานนี้ รอแต่ว่าทางกรรมาธิการของสภาจะเสนอให้ฝ่ายบริหารอย่างนั้นเลยครับ ฝากด้วยนะครับ ผมอยากให้มองความมั่นคงของรัฐ สำคัญกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของพี่น้องมาลายูครับขอบคุณครับ